สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับตรงกับวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งลูกกบเบิ่งมาเบิ่งกันกบพ่อแม่พันธุ์ปีหน้าพี่น้อง อันนี้ตัวพ่อพันธุ์นี่ตัวผู้ อายุ หกเดือนพี่น้อง ประมาณสามร้อยตัวนะครับอยู่ในบ่อนะ พามาเบิ่ง นี่เขาพร้อมเลยพี่น้อง เป็นบ่าว คันคันเทียบแล้วคนนี่บ่าวน้อยไปวัยรุ่นน้อยๆ ประมาณปห้าปหกพี่น้อง เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งนะครับเพื่อดูเป็นเลย นี่พี่น้อง เน้นปิดเลยเห็นบ่ อันนี้เรียงขึ้นแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย ไล่อ้วนออกสีเหลืองๆแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ตัวผู้เด้นี่เบิ่งตัวนี้ ออกสีเหลืองนี่ก็คือ คันเทียบก็คือหนวดแล้วพี่น้องผมว่าออกเริ่มออกหนวดออกเข้าแล้วครับเป็นวัยรุ่นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเนี่ย สวยงามบ่พี่น้อง กบพ่อพันธุ์นะครับ นี่ มันตัวนี้อีก อันนี้เป็นไอ้เล็กน้อยๆนั่นคือกันนี่น้องเห็นนั่นเหลืองๆเห็นนะ ออกคือกันนะครับนี่ สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่นี่ ถ้ากบดำแต่ว่าออกสีเหลืองนะครับ ตัวผู้มันจะออกสีเหลืองนะพี่น้อง นี่ นี่ตัวนี้ บ่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องกันกบตัวผู้นี่ยาวตัวใหญ่เด้อครับไปเก็บไว้ นั่นเรียกกบตัวน้อยไว้ ประมาณจัก สิบตัวโลนี่พอดีสิบถึงสิบสองตัวนี่พอดีคันเทียบแล้วนะครับ นี่ นี่นี่มีประมาณสามร้อยตัวนะครับ นี่มาเบิ่งบ่อนี่พี่น้อง ผมมาไว้น้ำบ่อกันน้ำกันไว้ นี่อันนี้ตัวแม่มันแม่พันธุ์ก็มีแม่พันธุ์ปีนี้แหละ บ่มีอย่างไว้ได้ฝากเขาไว้นะครับ ฝากบ่อแม่พันธุ์ไว้นี่ เบิ่ง ว่ากันกันนี่พี่น้องกัดกันนะมือตีนเขาเจ็บตีนเห็นบ่ มันเจ็บตีนอันตรายเลย นี่เจ็บขานะครับ เบิ่ง เห็นพี่น้องเห็นบ่ ปั๊บนี่คือกันเลย เตรียมบอกสีเหลืองๆแล้วพี่น้อง นะครับ สวยงามพี่น้อง อันนี้ อันนี้อยู่นี่ร้อยตัว นี่สามอยู่นี่ อยู่นี่สามร้อยตัวอยู่นี่สองร้อยเห็นป่ะ สองร้อยตัวนะครับนี่สองร้อยตัวเป็นห้าร้อยตัว นะครับมันอยู่บ่อพี่มันมันบ่อพี่อีกร้อยตัวผมฝากไว้นะครับ อย่างมาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว ก็พ่อพันธุ์ปีหน้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ประมาณร้อยตัวพี่น้อง ติ๊ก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 มึนขนาดนี้พี่น้อง มันเบิ่งไกลไปละโอ้ กบไล่ก็มีพี่น้องกบไล่ <laughs> กบไล่ก็มีนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ มันไปหน่อยก็พอเลย เปียเห็นบ่พี่น้องไปหน่อย ออกแล้ว เห็นบ่ครับ ไปหน่อย พร้อมเลยนี่เขาพร้อมเลยนี่หกเดือน บ่มีร่องผสมบ่มีจักเดือนหนึ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเหลืองๆนี่พี่น้อง ยังเหลียงออกมาล่ะมันขึ้น นี่ล่ะนี่ เห็นบ่ท้องโอ้ยข้างมันสิเป็นจังซี่ล่ะ ข้างมันสิไอ้ เป็นทอ เป็นโป่งเป็น เอิ้นนี่หยัง เป็นโป่งออกมาจังซี่พี่น้อง บุบๆจังซี่ล่ะบ่เป็นโป่งยามห้องมันสิไข่ออกมาแวบๆออกมานะพี่น้อง มันเป็นถุง กล่องเสียงนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ คนนิยมไล่ก็มีได้กบไล่ก็มีได้พี่น้องเห็นบ่กบไล่ <laughs> ไล่ดำ เห็นบ่ครับไล่ดำ ด่างดำครับ มันลอยตัว อันนี้กบพันธุ์เก่าดอกนี่พ่อแม่พันธุ์เก่านะครับ เดี๋ยวลงลงบ่ทันได้นะครับ นี่แม่พันธุ์ นี่กับแม่พันธุ์นะครับ ฝนให้แดดออกก่อนนะครับตอนแดดบ่ทันออกก็เลยบ่ทันลง นี่พอพันธุ์เก่านี่ ประมาณเจ็ดสิบตัวนะครับที่นี่ประมาณ สามสิบ นี่ก็สามสิบนะครับเศษๆนะครับ ที่นี่ยี่สิบกว่านะครับ พอพันธุ์แม่พันธุ์เก่านะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง กันแดดออกก็จังสิลงช่วงนี้มันหนาวนะครับ หนาวเขาสิบ่ไข่นะพี่น้อง ต้องเบิ่งไว้เบิ่งอากาศนำนะครับ อากาศพร้อมมันก็ลงนะครับ เป็นแต่ก็รักไข่ถิ่มนะฮะ ผมบ่เปลี่ยนน้ำด้วยนี่ ผมว่าเดี๋ยวลงนะครับบ่เปลี่ยนน้ำ บ่เดี๋ยวลงไข่นะครับ แต่ว่า มันบ่พร้อมจักเที่ยนะครับ หนึ่งแม่ หนึ่งแม่พันธุ์ สองแม่พันธุ์นะครับ บ่น้อยเด้นี่ อยู่ในน้ำไปซื้อนี่เขาหมูลงไปซื้อนะครับ นี่ก็สิสามสิบ นี่ก็สามสิบหกสิบ ครับ มันพูดอีกสามสิบเกือบร้อยนะครับ นี่แต่ละชุดนี่ครับ เอาเสาร์นี้เอาซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้อง คันสนใจอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งครับ พอกับไม่กินมาเด้อครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ